มีแต่คนบอกว่าทางไป Freedom Beach มันไปยาก เดี๋ยวให้ดู ให้ดูทางพี่น้องมึงแท็กซี่โยกย้ายโยกเยกแล้ว <laughs> อันนี้ยังไม่ถึงนะนี่
ยัง
เออ เขาบอกว่าทางลงอ่ะ ชันมาก เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะชันขนาดไหน
ขี่รถลงไปอีก
<laughs> ดู ดูทางบะ ทุกคนดูทางลง ทุกคนดูทาง ทุกคนดูทาง โอ้โห ชันจริง ๆ นะนี่ นี่ เขาบอกว่าหกร้อยเมตรนะที่เขาเขียนไว้อะนี่จ้า ทางลงจ้า โอ้โห ชันมาก สั้นดีเลียสั้นแม่นเป็นความเพิ่นว่า ผู้ลังคนเศร้าเมื่อยแล้วพี่น้องยังได้ยังไม่ครึ่งทางนะนี่ โอ้ย พี่น้องบัดที่นี่เบิ่งทางนี่ดูบัดนี้เบิ่งทางนี่บัดนี้ <laughs> สั้นกว่าเก่าอีก Almost there. โอ้พี่น้องเบิ่งทางลงนี่อีกทางหนึ่ง last one ไปถึงแล้วจ้า นี่คอยว่าตอนลงบ่เท่าใดขากลับขึ้นไปนี่สิน่าจิขาลากอยู่ค่ะพี่น้องค่ะหอดแล้วพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่สวยมาก